พบเสื้อชูชีพจากเรือหลวงสุโขทัยลอยไกลถึงเกาะเต่าจากกรณีเหตุเรือหลวงสุโขทัยประสบเหตุพายุคลื่นลมแรงกลางทะเลอ่าวไทยบริเวณพื้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนเรือเอียงช่วงค่ำของวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมาและเนื่องจากขณะนั้นบริเวณดังกล่าวมีคลื่นลมแรงทำให้เรือเอียงจนทำให้มีน้ำทะเลบางส่วนไหลเข้าระบบเครื่องไฟฟ้าผ่านท่อไอเสียข้างเรือส่งผลทำให้เครื่องไฟฟ้าดับและเครื่องจักรใหญ่หยุดทำงานซึ่งส่งผลเครื่องจักรใหญ่และเครื่องจักรช่วยหยุดทำงานดังกล่าวเป็นเหตุให้ไม่สามารถควบคุมเรือได้และส่งผลให้น้ำเข้าภายในตัวเรืออย่างรวดเร็วจนทำให้เรือเอียงและอับปางลงในที่สุดซึ่งจนถึงปัจจุบันเจ้าหน้าที่ยังคงระดมกำลังค้นหากำลังพลที่ยังคงสูญหายอย่างต่อเนื่องล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาที่ผ่านมามีรายงานว่าพบเสื้อชูชีพยืนยันว่าเป็นเสื้อของเรือหลวงสุโขทัยลอยในทะเลห่างจากเกาะเต่าออกไปประมาณ 25 ไมล์ทะเลพบในแนว 04-43 แต่ไม่พบคนโดยจัดเก็บไว้ที่สภ.เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอขอบคุณข้อมูลจาก siamtopic ขอบคุณค่ะ